ตายเร็ว ให้มึงมาทำงาน มึงอู้เหรอ
อยากจะสบายไม่ต้องมาร้องไห้ด้วย
เฮ้ย ทำมันเร็ว
พี่ชายครับเข้ากรุงเทพมาหางานหรือเปล่าครับ ดีเลยครับที่มีรายได้งามๆให้เลยนะ มา
หยุด แล้วคิดสักนิดก่อนหลงเชื่อใคร คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ เลือกทำงานกับตัวแทนที่ถูกกฎหมาย ช่วยหยุดปัญหาการค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์หยุดได้ด้วยตัวคุณ